อย่าบอกนะ มันไปกันแล้วอ่ะโอ้โหโทรมา กูกำลังเปิดเพลงพี่ผายเขาออกแล้ว ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็ อยากเที่ยวอ่ะก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปเอ่อ เขาใหญ่แฟนอะแฟนอะคือเขาใหญ่แต่ผมอะเป็นแบบสายออกนอกลู่นอกทางอะนัดทริปไว้ไปเขาใหญ่แบบผมแบบ ถ้าทริปนัดนะ ถ้าทริปนัดเนี่ยคือผมชอบออกนอกลู่นอกทางชอบไปที่อื่นมากกว่าสันโดษ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ผมนัดทริปเองก็จะแบบว่าจุดหมายปลายทางเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เป็นทริปของ เอ่อน่าจะเป็นของลพบุรี นะครับ แล้วก็สายบันเทิงโซนสระบุรี นะฮะ โอ้นัดกันไปเขาใหญ่ เดี๋ยวถ้าเกิดขับเร็วเกินไปก็อาจจะ ไปทางอื่นว่าไปเที่ยวทางอื่นไปเลยนะ <laughs> กลัวขับตามไม่ทันเลยทันอยู่แล้วอ่ะเขาสองเก้าเก้าได้แล้วก็สองเก้าเก้าได้อ่ะแต่ว่าผมไม่ขับเร็วนะ เอาแค่ยืนพื้นร้อยยี่พอยืนพื้นร้อยยี่ยืนจริงๆสองร้อยอ่ะประมาณเนี้ย <laughs> แต่ขับเร็วเกินไปมัน มันไม่มันเสี่ยงไปนิดนึงนะครับทางที่จะไปเขาใหญ่ก็คือก็น่าจะรู้อยู่ว่าเส้นทางเป็นยังไงคนที่เคยไปบ่อยๆนะ หรือคนที่ไม่เคยไปผมอธิบายให้ฟังเลยโอ้อย่างก็แบบดวงจันทร์อ่ะ คนไม่เคยเห็นดวงจันทร์ก็บอกอุกกาบาตอุกกาบาตไม่เคยเห็นเอาเป็นว่าขรุขระแล้วกันนะ วันนี้ผมก็ เตรียม กล้อง Insta สามหกศูนย์ไปด้วยนะ เปิดใหญ่แป๊บ อากาศดีนะนี่แปดโมงครึ่งฮะนัดเขาไว้เก้าโมงเขานัดเราไว้ดิเขานัดไว้กันประมาณเก้าโมงนะ ก่อนลพบุรีจะมาถึงอีกก็อะไรอีกนะ เราต้องไปเตรียมตัวเติมน้ำมันก่อนเติมยางเติมน้ำมันนี่ก็ไม่ค่อยสบายนะถ้าเกิดไอออก ไม่ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ ความสำคัญนิดหน่อย แต่พยายามจะตัดออกแล้วกันนะอันไหนที่ ลืมตัดออกต้องขออภัยด้วย <coughs> อาจจะมีเสียงกระแอมบ้างเสียงไอบ้างนะฮะ เฮ้ย ไม่สบายก็อยากจะห้าวไปกันเขา เดี๋ยวแวะ ดี ไอ วาย แป๊บนึง สามสิบสามละ ไปถึงผมไม่ได้เตรียมตัวผมจะออกขับออกไปเลยหรือเปล่า ขอไป ดี ไอ วาย แป๊บแล้วกันนะ ไอ้เหี้ยปิด เดี๋ยวไว้ปิด จบแล้วคือปัญหาที่ผมจะซื้อ ผมจะซื้อสายรัดหนวดกุ้งเว้ย ก็คือปัญหาจากการดักขับเร็ว คือน็อตผมไม่ได้ย้ำนะหลุดเลยไอ้น็อตน็อตชิวอะ หลุดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนี่ไม่รู้จะหลุดตอนไหน นะครับพอความเร็วประมาณเยอะๆสองร้อยแบบเหยียบย้ำๆย้ำๆไปแล้วแบบ มันคราว ว้าวกระชุ่มกระชวยก็ นะครับน็อตมันมันหลุดไปด้วยความเร็วแบบว่ามันมันคลายน็อตไปเองอะนะ อาจจะเป็นด้วยลมมันสั่นติ๊ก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 กระชิวแล้วก็ทำให้แบบว่า ตัวน็อตมันเอ่อเกลียวมันคลายตัวแล้วก็หมุน ออกไปเองอะก็เลยต้องหาหนวดกุ้งรัดไว้ก่อน ปัญหาซื้อน็อตไม่ทันนะฮะน็อตแบบตัวเดียวกันฮะเพราะตอนนี้ร้านร้านพวกขายน็อตพวก อะไรมันก็ยังไม่เปิดนะ เพิ่งได้นะครับ พวก หนวดกุ้งอ่ะเขาเรียกอะไรเอ่อ cable tie เออนะ มันช่วยรัดได้นะแน่นด้วยแน่นกว่าน็อตอีกอะ หลุดก็ยากกว่าผมรู้สึกว่าแบบว่ามันก็โอเคอะ มันแก้ขัดได้ ไปไหนกันหมดแล้ว ถามจริง เฮ้ยมีอยู่คันหนึ่งรถใครไม่รู้ ซี บี ปะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ปะ ว้าว
ระหว่างรอคนในกลุ่มมาที่จุดนัดพบ ผมก็ได้หาเติมลมรถให้พร้อมเพื่อเตรียมพร้อมไว้ยกล้อ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อเตรียมการเดินทางพอทุกคนมากันจนครบพวกเราก็ได้ออกเดินทางกัน แต่น่าเสียดายในระหว่างตอนรอ ผมได้ปิดกล้องไป พอเปิดมาอีกที ผมลืมต่อไมโครโฟนเข้ากับกล้องซะงั้น เลยไม่ได้ยินเสียงผมพูดกับเพื่อนๆเลย ได้ยินก็แต่เสียงท่อกับเสียงลมล้วนๆอยู่ช่วงหนึ่งผมนี่โคตรเซ็งเลยต้องขออภัยด้วย เอาละเดี๋ยวเราไปชมการเดินทางกันต่อเลยละกัน และขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ก็กดให้ด้วยนะ และผมสัญญานะว่าจะไม่ลืมเปิดไมค์อีก เอาล่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยดีกว่า
ไปกันหมดแล้ว <laughs> แต่งตัวช้าละกูน่ะ มีขีดขึ้นไหม หน้ากล้องอ่ะมีขีดเขียวๆขยับไหม
ไม่พี่มันเป็นรูปกล้องอ่ะ
กดดันขึ้น
อ๋อโอเค
มีขีดเขียวๆขึ้นไหมข้างบนอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ไม่ขีดเขียวๆว่าที่เหมือนเป็นหลอดอะไรมันขึ้นไหม
สีแดง
มีมีหลอดเขียวๆไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่แบต
โอ้โห โอ้ ลืมอัดไมค์ โอ้โหเมื่อกี้ผมลืม ขับมาตั้งนานนะ <laughs> ได้แล้วผมลืมอัดไมค์ ไอ้ผมลืมเปิดไมค์ <laughs> อะไรนะ ผมลืมเปิดไมค์เฉยเลย เสียดายว่ะ แพร่มาตั้งนาน <laughs> เสียงลมน่าจะแรงนะ พอเยี่ยวทีเดียวถึงเขาใหญ่ เขาไปถึงแล้วมั้ง ไปถึงก็หมดแล้ว
Take the best thoughts and put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain
อะไรหิน
กระบะลูกกระบะรั่ว
โอ้
คนหนัง
ต้องระวัง
มาโดนสองคน
ไปกันต่อ ใจเย็นลูกพี่ เขารถจอดไหนกันอ่ะ อ๋อจอดข้างใน เอากินข้าวอย่างงี้โอเคเลย ปวดเยี่ยว ขอเยี่ยวหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เลยเรา ถอยไหม ตรงนี้ก็ได้ครับร่มดีผมเอ้ยจะขวางเขาไหมไม่ขวางมั้งเราจอดริมๆก็ได้มั้งผมว่า ได้ตรงนี้ถอยได้ครับ จอดอย่างนี้ก็ได้ครับจอดเดี๋ยวมาเดี๋ยวผมช่วย เดี๋ยวครับอ่ะ กว่าจะหากันเจอ อันนี้เสียงอินเตอร์เหรอเนี่ย พัดลม โอ้โหร้อน <laughs> ร้อนขนาดนี้เลย
หลังจากแวะปั๊มเข้าห้องน้ำรวมถึงหาข้าวกินกันเรียบร้อยทุกคนก็พร้อมที่จะออกเดินทางแต่ว่ามีผมอยู่คนเดียวที่ช้ากว่าเขามัวแต่เก็บของส่วนตัวอยู่พอหันไปดูอีกทีคนก็ขับรถออกจากปั๊มกันไปเรียบร้อยอย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอผมเก็บของจนเสร็จผมก็ได้พยายามขับรถตามไปเรื่อยๆหวังว่าจะตามทันสุดท้ายแล้วก็ไม่เจอใครแต่ว่าก็ยังดีที่ผมจำได้พวกเขาตกลงกันว่าจะมุ่งหน้าไปที่ทอสกาน่าก่อนผมจึงขับรถตามเส้นทางไปรอที่นั่นแล้วผมก็ได้ติดต่อกันสรุปว่า พวกเขาเปลี่ยนแผน เฮ้ย ผมทำได้แค่งงแล้วก็สงสัยว่าทำไมกูแม่งไม่รู้อะไรมาก่อนเลย ว่าเขาจะเปลี่ยนสถานที่ไปกันตั้งแต่เมื่อไหร่คิดซะว่าถูกทิ้งก็แล้วกัน ผมไม่ได้เข้าไปรอที่นั่น เพื่อรอพวกเขามารวม และจะได้ออกไปเดินทางไปพร้อมกันอีก เหตุการณ์หลังจากนี้ผมขี้เกียจบรรยายแล้ว ไปชมกันเองเลยก็แล้วกัน
โอเค ไปกันต่อ อยู่ไหนกันวะ อ๋ออยู่ข้างนอกกันหรือเปล่า <laughs> อย่าบอกนะ มันไปกันแล้วอ่ะ โอ้โห โทรมา กูกำลังเปิดเพลงพี่ผายเขาออกแล้ว โอ้ เออ <laughs> ผมยกมือให้ วู้ เขาจะไปไหนกัน เฮ้ยมันขับไวจังวะ ไม่ใช่แล้ว กูมาผิดแล้วหรือเปล่า
ผมใช้เวลาอยู่พักใหญ่ก็เลยต้องตัดคลิปออกบางส่วน เพราะว่ามันนานพอสมควร สรุปว่าขับตามหาไม่เจอ ผมก็เลยว่าจะขับกลับก่อนเลย เพราะฝนมันก็ตกแล้วด้วย ตกแรงเลยทีเดียว ผมต้องหาที่จอดพักรถก่อน เพื่อไม่ให้กล้องที่ผมเอามาด้วยนั้นเปียก ผมเลยหาจอดไว้ร้านกาแฟ รอให้ฝนหยุดตกแล้วค่อยออกเดินทางกันต่อ
โอเค เฮ้ย บ่ายสามจะบ่ายสี่แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ โอเคเลย ไอ้เหี้ยทริปนี้แม่งโคตร โอ้ยรันทดจัด เขาไปไหนกันก็ไม่รู้ ล่าสุดนี่ ดูในแชทบอกอยู่ลำตะคอง ไปกังหัน กูก็นึกว่ากลับบ้าน และยังเปียกโชกเลย แต่ทางนู้นเขาไม่โดนฝนว่ะ แต่กูคงกลับบ้านดีกว่า <laughs> ก็อย่างว่าแหละ เราเก็บของช้าด้วยอะไรด้วยนะ นี่ผมพกกล้องใหญ่มาด้วยไง <laughs> มันก็เลยต้องแบบว่าอันนี้นิดนึง พวกอุปกรณ์อุปกรณ์เราก็เราจะเก็บนะ เขาก็ออกตัวกันก่อนนะ ก็เลยกลายเป็นหลงไป ผมก็ไม่ค่อย มาบ่อยไม่ค่อยรู้เส้นทางก็ขับตามนะ แต่รอบนี้กลับบ้านนะน่าจะไปถูกแล้วเปิด จี พี เอส แม่มเลย โอเค เปียกชุ่ม เออทริปนี้ก็ <laughs> จบตอนนี้ตอนแรกว่าจะไปกังหันตามเขาไปไม่เอาละ เขาไปแบบไม่รอก็ กลับดีกว่า ค่อยทริปหน้านะของ ของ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 โซนอะไรต่อก็ ค่อย ดูแล้วกันนะทริปนี้ก็เปียก เปียกปอนกันไปแล้วก็เอ่อ เปิดด้วยรถกูต้องล้างอีกแล้ว ก็ โคตรเบื่อเลยต้องล้างรถอีกแล้วกูเพิ่งล้างไปเมื่อวานเองอ่ะ เป็นทริปที่ทุรักทุเลมากเลยนะ แม่งเอ้ยผมดูพยากรณ์อากาศไว้ว่าเขาใหญ่ฝนจะไม่ตก แม่งเอ้ยคงไม่ตกตรงเขาใหญ่นะแต่มาตกตรง แต่แถวนี้นะ ว้าว อุ้ยขาโบ๊ะ โอเคก็ว่าจะขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าหากมีภาพและเสียงที่ผิดพลาดประการใดขึ้นมาก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะ เออช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พักผ่อนดูแลสุขภาพด้วยนะฝนตกอย่างเงี้ยอย่าออกไปไหนนะเดี๋ยวเปียก <laughs> โอเค เดี๋ยวลาไปก่อนแล้วกันนะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าสนุกก็ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง CVR Wheelie Racing ต่อไปด้วยนะครับ ก็จะออกมาทำคลิปให้ได้ดูกันอีกไปเรื่อยๆนะผมยังทำอยู่นะในช่อง YouTube อ่ะ นะไม่ได้ไปไหน ยังอยู่ในช่อง YouTube แพลตฟอร์มนี้ไปเรื่อยๆ ตลอดแล้วกัน แต่ว่าช่วงที่ไม่ได้ทำก็อย่างที่บอกนะครับ คงไม่มีเวลา ขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะมีเวลาแล้วอีกอย่างหนึ่งผมได้กล้องใหม่มาด้วยใช่ไหมล่ะก็ต้องแบบอยากมาถ่ายบ่อยๆนะ นะ โอเคเดี๋ยว ขอปิดกล้อง อันนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ซัดกลับบ้าน โดยสวัสดิภาพ โอเค let's go เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย
Switching, you can go and obtain.